โครงการถอดรหัสนวัตกรรมอาหารพื้นถิ่น สู่อุตสาหกรรมอาหารแปรรูปและชีวภาพ ถือกำเนิดโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีความต้องการที่จะส่งเสริมและพัฒนากลุ่มผู้ประกอบการไทย ทั้งกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี ตลอดจนวิสาหกิจชุมชน โดยเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้พัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์การเกษตรแปรรูป เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีอัตลักษณ์แตกต่างจากสินค้าทั่วไป ซึ่งจะเพิ่มมูลค่าสินค้า ยกระดับจากท้องถิ่นไปสู่ระดับประเทศ และสามารถส่งออกได้ในที่สุด จากวัตถุประสงค์ของโครงการที่ได้มีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์อาหาร ด้วยองค์ความรู้ทางนวัตกรรม ตลอดจนได้ดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้อง และเหมาะสมในการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้คุณภาพ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของโครงการคือ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนรายเดี่ยว โอท็อป ผู้ประกอบการชุมชน สมาชิกวิสาหกิจชุมชน และประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดแพร่ ที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในการเข้ารับการถ่ายทอดองค์ความรู้ โดยขั้นตอนการดำเนินงานของโครงการ เริ่มจากการประชาสัมพันธ์เชิญชวน และรับสมัครกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดแพร่ มาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ หลังจากเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ดำเนินการรับสมัครและคัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย เข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ แปดถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคแพร่ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ โดยการจัดอบรมในครั้งนี้ ได้มีนางสาวนิรมัย สิริศรีสุดากุล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่ง เป็นผู้กล่าวรายงาน และนายวรวัฒน์เอื้อพิญญกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิด และร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อ Thailand Street Food Star การจัดกิจกรรมอบรมในครั้งนี้ ผู้ประกอบการจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการผลิตอาหาร หลายองค์ความรู้ เช่น การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเพิ่มมูลค่าและสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าเพื่อการส่งออก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มานะเอี่ยมบัว ประธานหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ได้อย่างไร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุเชษฐ์ สมุหเสนีโต หัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีอาหาร มหาวิทยาลัยศิลปากร ระบบ จี เอ็ม พี ในสถานประกอบการจะช่วยสร้างมาตรฐาน โดยคุณปาริตาสุขพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรงงานอุตสาหกรรม เทคนิคการนำเสนอผลิตภัณฑ์ โดยบริษัท Golf to Global จำกัด การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารพื้นถิ่น โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล นันทรักษ์ ประธานหลักสูตรอาหารมหาวิทยาลัยสวนดุสิต การนำเสนอผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการ โดยบริษัท Golf to Global จำกัด และการอบรมที่จังหวัดแพร่ในครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง โดยมีผู้ประกอบอาหารพื้นถิ่นในจังหวัดแพร่ ได้รับการคัดเลือกและส่งเสริมผลิตภัณฑ์แล้วจำนวน ห้า ราย ได้แก่ หนึ่ง แกงฮังเลล้านนา จากสูตรเฉพาะของคุณพัชรีเวียงนอก สอง ขนมเส้นน้ำใส สูตรพิเศษจากคุณชนิดาหอมขจร สาม จินนึ่งเมืองแป้ อาหารพื้นถิ่นสูตรพิเศษจากคุณสิริพรสิริรัตน์ สี่ น้ำพริกน้ำย้อยอาหวัง สูตรแซ่บไม่เหมือนใคร โดยคุณเมวิกาสืบอาทะ ห้า ข้าวหลามป้าพา สูตรลับเฉพาะ โดยคุณยุพาเทพนม สำหรับบรรยากาศในพิธีปิด ได้จัดขึ้นบริเวณร้านกินไทย ตลาดสดเทศบาลเมืองแพร่ ได้มีการนำผลิตภัณฑ์ทั้ง ห้า รายการที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่กระบวนการพัฒนา โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ มาสร้างมาตรฐานด้านรสชาติ และยืดอายุการเก็บรักษา รวมทั้งการออกแบบและจัดทำบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงาม เพื่อแก้ไขปัญหาตามความต้องการของผู้ประกอบการที่แตกต่างกัน จนได้ผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์ และผู้ประกอบการก็สามารถนำไปต่อยอดและขยายผล เพิ่มมูลค่า เป็นที่ประทับใจของผู้ประกอบการ เพื่อก้าวสู่การส่งต่อความอร่อยที่คงคุณภาพและได้มาตรฐาน สร้างชื่อเสียงอาหารไทยส่งออกไปได้ทั่วโลก